ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ส้มเช้ง แจงเหตุไม่ไปร่วมงานบวชลูกชายเท่งเถิดเทิง ทำเอาคนเป็นพ่อเป็นแม่นั้นซึ้งใจอย่างมากเลยครับสำหรับโงเห้งอัครพงศักดิ์ลูกชายคนเดียวของเท่งเถิดเทิงกับแม่มาลาพงสุวรรณ โดยเมื่อต้นเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมาโงเห้งได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดอุดมธานีพระอารามหลวง จังหวัดนครนายกพ่อแม่ปลาบปลื้มใจสุดๆไปเลยครับ โดยวันนั้นก็มีแขกไปร่วมงานเป็นจำนวนมาก ทั้งมีคนรู้จักทั้งคนในวงการบันเทิง ไปร่วมงานกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว บรรยากาศนั้นคึกคักอย่างมากเลยครับ แต่ละคนแฮปปี้มากๆ แต่ว่าถ้าใครสังเกตจะเห็นว่าในวันงานนั้นส้มเช้งสามช่าไม่ได้มาร่วมงานบวชของหลานชาย ทั้งๆที่ส้มเช้งกับเท่งนั้นเป็นพี่น้องกันแท้ๆทำให้ล่าสุดในช่อง YouTube ของส้มเช้งนั้นได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ โดยส้มเช้งเล่าว่า ยายก็ไม่ได้ไป พี่น้องบ้านเรามีกี่คน พี่น้องแม่มีหกคน ไม่มีใครว่างสักคนเลยเหรอ ก็คิดมุมกลับ คิดมุมบวกแล้วกันว่า เขาเป็นห่วงเรา กลัวว่าพวกเราจะติดโควิด สิบเก้า จากนั้นลูกสาวของส้มเช้งก็พูดเสริมว่า อันนี้คำตอบจากลุงนะ เขาก็บอกว่าไม่อยากให้ไปกัน เพราะว่ามันไม่มีอะไรงานเล็กๆ เหมือนเขาจัดงานเล็กๆ น่าจะคนเยอะ ก่อนส้มเช้งจะพูดว่า ไม่มีอะไรคนอื่นเขาไป แต่พี่น้องไม่ต้องไป จัดงานเล็กๆ แต่คนเยอะ แล้วลูกสาวส้มเช้งเผยต่อว่าให้พูดความจริงไหม ไม่ได้รับคำเชิญค่ะ เราเป็นญาติพี่น้องกัน เห็นแต่คำเชิญในโลกโซเชียล แต่ตนเองรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ใกล้ชิดมากกว่านี้ น่าจะมีการทักมาบอกกันหน่อยว่าพี่บวชนะ จากนั้นลูกสาวส้มเช้งอีกคน เปิดใจว่าถ้าถามตนเองไม่ติดใจหรือน้อยใจอะไร จนส้มเช้งพูดต่อว่า ถ้าไม่มีนัดก็ต้องมีนัดและวันนั้น เพราะเขาไม่ได้เชิญไง เราจะใส่บัตรเผือกไปไม่ได้ ซึ่งต่อมาลูกสาวส้มเช้ง พูดสรุปเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าแค่อยากตอบคำถามที่เราไม่ได้ไปเพราะไม่ได้รับคำเชิญแบบส่วนตัวเป็นทางการ ถ้าเราไม่ได้รับคำเชิญ ก็ไม่กล้าที่จะไป ต่อให้เป็นญาติกันก็ตาม พร้อมยืนยันไม่มีปัญหาอะไรกัน แค่เขาไม่ได้เชิญ เราก็เลยไม่ได้ไปแค่นั้นเอง สรุปนะคะ ที่ส้มเช้งกับลูกๆ ไม่ได้ไปร่วมงานบวชของโงเห้ง เพราะไม่ได้รับคำเชิญจากทางครอบครัวของเท่งอย่างเป็นทางการนั่นเอง ส่วนทางเท่งเองก็บอกว่าไม่ได้จัดงานใหญ่โตอะไร แค่เป็นงานเล็กๆเท่านั้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ